สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดู บอนสีที่เคย rare item เลยนะคะ แล้วก็ความสวยยังอยู่ยงคงกระพันนะคะ เป็นบอนไทยบอนเก่าแล้วก็ด่างด้วยนะคะ บอนสีตัวนี้มีมานานแล้ว ตอนนี้ราคาดีมากเลยนะคะ วันนี้พามารู้จักกับ บอนสีที่มีชื่อว่า นพเก้าค่ะ นี่เลยนะคะ ต้นนี้เป็นต้นแม่นพเก้านะคะ ต้นแม่ ตรงนี้ใบส่วนที่หายไปคือ เป็นส่วนที่ใบด่างมากๆนะคะ แล้วก็ ใบไหม้ค่ะ ใบไหม้เนื่องจากสองใบนี้นะคะ ติดตู้ค่ะ เพราะว่าต้นน้องใหญ่มาก ตัวใบ ก็เลยชนกับ ผ้ายางตู้อบบอนเรานะคะ แล้วก็ช่วงอากาศร้อนด้วยนะคะ ก็เลย ใบไหม้สองใบนี้นะคะ ก็เลยไหม้แบบนี้นะคะ แต่น้องสวยนะคะ แดง แล้วก็ด่าง ขอบเขียวค่ะ มีความใบบิดงออย่างนี้นะคะ สีสันสวยมากค่ะ นี่เลยนะคะ ต้นนี้เป็นต้นจอมเก่าแก่ของเราเลยนะคะ ต้นแม่พันธุ์ค่ะ เรามาดูต้นเล็กกันบ้างนะคะ ต้นลูกๆของเขา แต่ไม่เล็กนะคะ ไซส์ที่เราปล่อยเนี่ยอยู่ในกระถางห้านะคะ กระถางห้าทุกต้นเลยนะคะ นี่นะคะ มีแต่ต้นสวยๆเลย เริ่มเลยนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้โตสุดแล้วก็ใบใหม่ด่างสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถางห้าค่ะ ต้นนี้ที่สวนปล่อยอยู่ที่ราคาต้นละ สองร้อยห้าสิบนะคะ นี่นะคะ ราคาดีมากนะคะ ต้นใหญ่นะคะ นี่ค่ะ นี่เลย ต้นนี้นพเก้าค่ะ ต้นนี้ใหญ่นะคะ อยู่ในกระถางห้านะคะ แล้วก็ด่างสวยมาก ฟอร์มสวยมากนะคะ ต้นนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบนะคะ มาดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ที่ไซส์ใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบใหม่ก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ ต้นนี้ก็ สองร้อยห้าสิบ เหมือนกันค่ะ ใครสนใจโทรมาได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะ ไซส์ใหญ่ค่ะ กระถางห้านะคะ ล้นๆแบบนี้เลย ดูกันต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไป จะอีกราคาหนึ่งนะคะ ต้นนี้จะอยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะ ไซส์สวยมาก ต้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ราคาห่างกันแค่หกสิบบาทเองค่ะ นี่เลย ต้นนี้ด่างสวยมากเลยนะคะ แต่ต้นเล็ก แต่ก็ไม่เล็กนะ เพราะว่าอยู่ในกระถางห้า เต็มกระถางพอดีเลยนะคะ อีกหนึ่งต้น นี่นะคะต้นนี้ก็เต็มกระถางห้าพอดีเลยนะคะต้นนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะปล่อยที่ ราคาต้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะใครสนใจโทรมาได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะ ต้นนี้คือวันนี้เป็นบอนนพเก้านะคะบอนด่างนะคะ บอนด่างค่ะมีพื้นใบสีแดงกัดด่างขาวชมพูเหลืองค่ะ หลายสีมากเลยนะคะ ดูค่ะความสวย แล้วก็เป็นบอนที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ต้นแม่ตอนแรกเราเลี้ยงนอกตู้นะคะ แต่เนื่องจากเราผ่าหัว กลายเป็นจอมก็เลยเอาไปไว้ในตู้แล้วน้องต้นใหญ่มากก็เลยใบไหม้แบบนี้เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้องก็มีใบใหม่ขึ้นมาค่ะก็จะสวยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดสองใบนี้ทิ้งไปนะคะแล้วก็รอใบใหม่ขึ้นนะคะ นี่แต่น้องมีลูกสวยมากนะคะใครสนใจโทรมาได้นะคะ นี่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคลิปนี้และติดตามได้ที่ช่องบอนสีบ้านสวน ไม่ใช่ ช่องบ้านสวนศศิภาค่ะ นี่นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ